ใช้น้ำเสียงเพื่อสร้าง Impact ค่ะ น้ำเสียงเนี่ยนะคะมีส่วนสำคัญ 38% ของการสื่อสารเลย 7% คือคำพูด 55% คือภาษากาย หลายครั้งที่คุณต้องคุยกับคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยแต่เขาไม่ได้เห็นหน้าคุณ เขาไม่ได้เห็นภาษากายของคุณ น้ำเสียงจึงมีความสำคัญ 80% เรื่องใหญ่มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะสร้าง Impact ในสิ่งที่คุณจะพูด คุณต้องระมัดระวังในการใช้น้ำเสียง หัดใช้น้ำเสียงที่มันหลากหลาย คุณต้องรู้ว่าคุณจะพูดกับใคร คุณต้องการอะไรจากเขา คุณต้องใช้น้ำเสียงอย่างไร บางครั้งเราอาจจะต้องใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลนะคะในการให้บริการอาจจะต้องยิ้มไปด้วยเวลาพูดใช่ไหมคะ เพื่อสร้างความเป็นมิตร เพื่อสร้างการเปิดใจ หรือในบางครั้งคุณจะคุยต้องการสร้าง authority คุณก็ต้องมีเสียงที่เข้มข้นชัดเจน เวลาคุณพูดคุณต้องการให้เขาเกรงใจคุณ คุณจะต้องมีน้ำเสียงอีกระดับหนึ่ง ในขณะเดียวกันถ้าคุณจะต้องเป็นพนักงานที่ลูกค้าเข้ามาแล้ว complain หรือว่าต้องการร้องเรียนอะไรกับคุณน้ำเสียงคุณต้องเป็นน้ำเสียงแห่งการเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจ แล้วก็พร้อมที่จะให้บริการไปในเวลาเดียวกัน ผลลัพธ์ที่คุณอยากได้คืออะไร ปรับน้ำเสียงตามผลลัพธ์ที่คุณต้องการค่ะ